มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศปิดโรงเรียนหวั่นอันตราย หลังน้ำป่าหลากเซาะตลิ่งอาคารถล่ม 30 กรกฎาคม 2567 นายรพิน เกตแก้ว ผอ.โรงเรียนบ้านแม่สลิดหลวงวิทยา อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ประกาศแจ้งหยุดเรียนด้วยเหตุอุทกภัย ตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม 2567 นี้ เนื่องจากสถานการณ์ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ตั้งแต่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาประกอบกับโรงเรียนเป็นพื้นที่รับน้ำจากภูเขาแล้วก็ชุมชน มีลำห้วยผ่านกลางโรงเรียนค่ะ ในช่วงของฤดูฝนของทุกปีมักจะมีน้ำป่าไหลหลากทำให้ตลิ่งของลำห้วยถูกน้ำกัดเซาะส่งผลเกิดความเสียหาย พื้นที่บริเวณอาคารเรียนแล้วก็อาคารประกอบทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยค่ะ ต่อนักเรียนแล้วก็คณะครูด้วยนะคะ ตลอดจนการเดินทางมายังโรงเรียนของนักเรียนทั้งโรงเรียนแม่และก็ห้องเรียนสาขา ยังถูกตัดขาดอยู่หลายจุดด้วย จึงแจ้งหยุดการเรียนการสอนเพิ่มเติมดังกล่าว ซึ่งหากสถานการณ์ในพื้นที่ยังไม่คลี่คลายนะคะ ทางโรงเรียนจะแจ้งประกาศให้ทราบอีกครั้งค่ะ ทั้งนี้นะคะสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุพบว่าน้ำป่าไหลหลากลำห้วยแม่สลิดและมีต่อหม้อสะพาน ซึ่งเป็นต่อหม้อเก่านะคะ กีดขวางทางน้ำทำให้น้ำจากลำห้วยแม่สลิดเบี่ยงเส้นทางไปกัดเซาะตลิ่งส่งผลกระทบต่อสะพาน และอาคารบริเวณดังกล่าวจำนวน 4 อาคารประกอบไปด้วยอาคารประชาสัมพันธ์ อาคารหอพัก อาคารอนุบาล แล้วก็ห้องน้ำได้รับผลกระทบด้วยค่ะ โดยมีแนวทางแก้ไขช่วงเกิดสถานการณ์ให้งดใช้สะพานและอาคารทั้ง 4 อาคารให้นักเรียนที่พักในหอพัก ไปอาศัยยังพื้นที่ปลอดภัยเป็นการชั่วคราว ช่วงหลังเกิดสถานการณ์น้ำลด เห็นควรดำเนินการให้ทุบทำลายเคลื่อนย้ายต่อหม้อสะพานเก่าเพื่อไม่ให้กีดขวางทางน้ำและขอรับการสนับสนุนถุงบิ๊กแบ็กจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันการกัดเซาะบริเวณดังกล่าวเป็นการชั่วคราว ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ